ขณะนี้จงปล่อยวางทุกความคิด ปล่อยวางทุกความกังวล สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และรับพลังจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์ จงตระหนักว่า ความมั่งคั่งและความโชคดี ล้วนสถิตอยู่รอบตัวเรา วันนี้จักรวาลเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งเพื่อคุณ ประตูแห่งเงินทอง โชคลาภ และสิริมงคลได้เปิดออกแล้ว
นะโมพุทธายะ จักรวาลสถิต นะมะพะทะ โชคลาภจงมา อุอะมะ มั่งคั่งถ้วนหน้า สวาหะ เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย เมื่อเสียงสวดนี้ดังขึ้น เงินทองจะไหลเข้าสู่ชีวิตของท่าน โชคลาภจะเปิดออก เส้นทางแห่งความสำเร็จจะชัดเจนขึ้น ท่านคือแม่เหล็กแห่งทรัพย์สิน คือผู้ดึงดูดความมั่งคั่งจากทุกทิศทาง
พลังจักรวาลอันยิ่งใหญ่กำลังโอบล้อมตัวคุณ ขอให้ร่างกายนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ขอให้จิตวิญญาณนี้เปล่งประกายแห่งบุญบารมี ขอให้ชื่อเสียงและเกียรติยศไหลเข้ามาเสริมบารมี ทุกถ้อยคำที่ออกจากปากจงเป็นถ้อยคำทอง ทุกย่างก้าวที่เดินไป จงเป็นเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง ทุกการกระทำที่ตั้งใจจงกลายเป็นทรัพย์สินและสิริมงคล
โอม มหาลาภะโชคะชัยยะ โอมทรัพย์สมบัติจงมา โอมสิริมงคลไหลมาไม่สิ้นสุด จงเห็นภาพตนเองนั่งอยู่ท่ามกลางกองทองคำ จงเห็นมือของท่านเต็มไปด้วยเงินตรา จงเห็นบ้านของท่านสว่างไสวด้วยความร่ำรวย และรู้ไว้ว่านี่คือความจริงที่จักรวาลได้ประทานแล้ว
บัดนี้เสียงสวดได้เสร็จสิ้น แต่พลังจักรวาลยังคงทำงานอยู่ พลังแห่งเงินทองยังคงไหลสู่ชีวิตคุณ พลังแห่งโชคลาภยังคงดึงดูดโอกาสมาไม่สิ้นสุด จงเก็บถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในใจ และทุกวันของคุณจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความสุข และสิริมงคล ขอจักรวาลอวยพรให้คุณร่ำรวย โชคดี และประสบความสำเร็จตลอดไป
ขณะนี้จงปล่อยวางทุกความคิด ปล่อยวางทุกความกังวล สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และรับพลังจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์ จงตระหนักว่า ความมั่งคั่งและความโชคดี ล้วนสถิตอยู่รอบตัวเรา วันนี้จักรวาลเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งเพื่อคุณ ประตูแห่งเงินทอง โชคลาภ และสิริมงคลได้เปิดออกแล้ว
นะโมพุทธายะ จักรวาลสถิต นะมะพะทะ โชคลาภจงมา อุอะมะ มั่งคั่งถ้วนหน้า สวาหะ เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย เมื่อเสียงสวดนี้ดังขึ้น เงินทองจะไหลเข้าสู่ชีวิตของท่าน โชคลาภจะเปิดออก เส้นทางแห่งความสำเร็จจะชัดเจนขึ้น ท่านคือแม่เหล็กแห่งทรัพย์สิน คือผู้ดึงดูดความมั่งคั่งจากทุกทิศทาง
พลังจักรวาลอันยิ่งใหญ่กำลังโอบล้อมตัวคุณ ขอให้ร่างกายนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ขอให้จิตวิญญาณนี้เปล่งประกายแห่งบุญบารมี ขอให้ชื่อเสียงและเกียรติยศไหลเข้ามาเสริมบารมี ทุกถ้อยคำที่ออกจากปากจงเป็นถ้อยคำทอง ทุกย่างก้าวที่เดินไป จงเป็นเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง ทุกการกระทำที่ตั้งใจ จงกลายเป็นทรัพย์สินและสิริมงคล
โอม มหาลาภะโชคะชัยยะ โอมทรัพย์สมบัติจงมา โอมสิริมงคลไหลมาไม่สิ้นสุด จงเห็นภาพตนเองนั่งอยู่ท่ามกลางกองทองคำ จงเห็นมือของท่านเต็มไปด้วยเงินตรา จงเห็นบ้านของท่านสว่างไสวด้วยความร่ำรวย และรู้ไว้ว่านี่คือความจริงที่จักรวาลได้ประทานแล้ว
บัดนี้ เสียงสวดได้เสร็จสิ้น แต่พลังจักรวาลยังคงทำงานอยู่ พลังแห่งเงินทองยังคงไหลสู่ชีวิตคุณ พลังแห่งโชคลาภยังคงดึงดูดโอกาสมาไม่สิ้นสุด จงเก็บถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในใจ และทุกวันของคุณจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความสุข และสิริมงคล ขอจักรวาลอวยพรให้คุณร่ำรวย โชคดี และประสบความสำเร็จตลอดไป ขณะนี้จงปล่อยวางทุกความคิด ปล่อยวางทุกความกังวล สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และรับพลังจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์ จงตระหนักว่า ความมั่งคั่งและความโชคดี ล้วนสถิตอยู่รอบตัวเรา วันนี้จักรวาลเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งเพื่อคุณ ประตูแห่งเงินทอง โชคลาภ และสิริมงคลได้เปิดออกแล้ว
นะโมพุทธายะ จักรวาลสถิต นะมะพะทะ โชคลาภจงมา อุอะมะ มั่งคั่งถ้วนหน้า สวาหะ เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย เมื่อเสียงสวดนี้ดังขึ้น เงินทองจะไหลเข้าสู่ชีวิตของท่าน โชคลาภจะเปิดออก เส้นทางแห่งความสำเร็จจะชัดเจนขึ้น ท่านคือแม่เหล็กแห่งทรัพย์สิน คือผู้ดึงดูดความมั่งคั่งจากทุกทิศทาง
พลังจักรวาลอันยิ่งใหญ่กำลังโอบล้อมตัวคุณ ขอให้ร่างกายนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ขอให้จิตวิญญาณนี้เปล่งประกายแห่งบุญบารมี ขอให้ชื่อเสียงและเกียรติยศไหลเข้ามาเสริมบารมี ทุกถ้อยคำที่ออกจากปาก จงเป็นถ้อยคำทอง ทุกย่างก้าวที่เดินไป จงเป็นเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง ทุกการกระทำที่ตั้งใจ จงกลายเป็นทรัพย์สินและสิริมงคล
โอม มหาลาภะโชคะชัยยะ โอมทรัพย์สมบัติจงมา โอมสิริมงคลไหลมาไม่สิ้นสุด จงเห็นภาพตนเองนั่งอยู่ท่ามกลางกองทองคำ จงเห็นมือของท่านเต็มไปด้วยเงินตรา จงเห็นบ้านของท่านสว่างไสวด้วยความร่ำรวย และรู้ไว้ว่านี่คือความจริงที่จักรวาลได้ประทานแล้ว
บัดนี้ เสียงสวดได้เสร็จสิ้น แต่พลังจักรวาลยังคงทำงานอยู่ พลังแห่งเงินทองยังคงไหลสู่ชีวิตคุณ พลังแห่งโชคลาภยังคงดึงดูดโอกาสมาไม่สิ้นสุด จงเก็บถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในใจ และทุกวันของคุณจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความสุข และสิริมงคล ขอจักรวาลอวยพรให้คุณร่ำรวย โชคดี และประสบความสำเร็จตลอดไป ขณะนี้จงปล่อยวางทุกความคิด ปล่อยวางทุกความกังวล สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และรับพลังจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์ จงตระหนักว่า ความมั่งคั่งและความโชคดี ล้วนสถิตอยู่รอบตัวเรา วันนี้จักรวาลเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งเพื่อคุณ ประตูแห่งเงินทอง โชคลาภ และสิริมงคลได้เปิดออกแล้ว
นะโมพุทธายะ จักรวาลสถิต นะมะพะทะ โชคลาภจงมา อุอะมะ มั่งคั่งถ้วนหน้า สวาหะ เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย เมื่อเสียงสวดนี้ดังขึ้น เงินทองจะไหลเข้าสู่ชีวิตของท่าน โชคลาภจะเปิดออก เส้นทางแห่งความสำเร็จจะชัดเจนขึ้น ท่านคือแม่เหล็กแห่งทรัพย์สิน คือผู้ดึงดูดความมั่งคั่งจากทุกทิศทาง
พลังจักรวาลอันยิ่งใหญ่กำลังโอบล้อมตัวคุณ ขอให้ร่างกายนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ขอให้จิตวิญญาณนี้เปล่งประกายแห่งบุญบารมี ขอให้ชื่อเสียงและเกียรติยศไหลเข้ามาเสริมบารมี ทุกถ้อยคำที่ออกจากปาก จงเป็นถ้อยคำทอง ทุกย่างก้าวที่เดินไป จงเป็นเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง ทุกการกระทำที่ตั้งใจ จงกลายเป็นทรัพย์สินและสิริมงคล
โอม มหาลาภะโชคะชัยยะ โอมทรัพย์สมบัติจงมา โอมสิริมงคลไหลมาไม่สิ้นสุด จงเห็นภาพตนเองนั่งอยู่ท่ามกลางกองทองคำ จงเห็นมือของท่านเต็มไปด้วยเงินตรา จงเห็นบ้านของท่านสว่างไสวด้วยความร่ำรวย และรู้ไว้ว่านี่คือความจริงที่จักรวาลได้ประทานแล้ว
บัดนี้ เสียงสวดได้เสร็จสิ้น แต่พลังจักรวาลยังคงทำงานอยู่ พลังแห่งเงินทองยังคงไหลสู่ชีวิตคุณ พลังแห่งโชคลาภยังคงดึงดูดโอกาสมาไม่สิ้นสุด จงเก็บถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในใจ และทุกวันของคุณจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความสุข และสิริมงคล ขอจักรวาลอวยพรให้คุณร่ำรวย โชคดี และประสบความสำเร็จตลอดไป
ขณะนี้จงปล่อยวางทุกความคิด ปล่อยวางทุกความกังวล สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และรับพลังจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์ จงตระหนักว่า ความมั่งคั่งและความโชคดี ล้วนสถิตอยู่รอบตัวเรา วันนี้จักรวาลเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งเพื่อคุณ ประตูแห่งเงินทอง โชคลาภ และสิริมงคลได้เปิดออกแล้ว
นะโมพุทธายะ จักรวาลสถิต นะมะพะทะ โชคลาภจงมา อุอะมะ มั่งคั่งถ้วนหน้า สวาหะ เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย เมื่อเสียงสวดนี้ดังขึ้น เงินทองจะไหลเข้าสู่ชีวิตของท่าน โชคลาภจะเปิดออก เส้นทางแห่งความสำเร็จจะชัดเจนขึ้น ท่านคือแม่เหล็กแห่งทรัพย์สิน คือผู้ดึงดูดความมั่งคั่งจากทุกทิศทาง
พลังจักรวาลอันยิ่งใหญ่กำลังโอบล้อมตัวคุณ ขอให้ร่างกายนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ขอให้จิตวิญญาณนี้เปล่งประกายแห่งบุญบารมี ขอให้ชื่อเสียงและเกียรติยศไหลเข้ามาเสริมบารมี ทุกถ้อยคำที่ออกจากปากจงเป็นถ้อยคำทอง ทุกย่างก้าวที่เดินไป จงเป็นเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง ทุกการกระทำที่ตั้งใจ จงกลายเป็นทรัพย์สินและสิริมงคล
โอม มหาลาภะโชคะชัยยะ โอมทรัพย์สมบัติจงมา โอมสิริมงคลไหลมาไม่สิ้นสุด จงเห็นภาพตนเองนั่งอยู่ท่ามกลางกองทองคำ จงเห็นมือของท่านเต็มไปด้วยเงินตรา จงเห็นบ้านของท่านสว่างไสวด้วยความร่ำรวย และรู้ไว้ว่านี่คือความจริงที่จักรวาลได้ประทานแล้ว
บัดนี้ เสียงสวดได้เสร็จสิ้น แต่พลังจักรวาลยังคงทำงานอยู่ พลังแห่งเงินทองยังคงไหลสู่ชีวิตคุณ พลังแห่งโชคลาภยังคงดึงดูดโอกาสมาไม่สิ้นสุด จงเก็บถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในใจ และทุกวันของคุณจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความสุข และสิริมงคล ขอจักรวาลอวยพรให้คุณร่ำรวย โชคดี และประสบความสำเร็จตลอดไป
นะโมพุทธายะ จักรวาลสถิต นะมะพะทะ โชคลาภจงมา อุอะมะ มั่งคั่งถ้วนหน้า สวาหะ เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย เมื่อเสียงสวดนี้ดังขึ้น เงินทองจะไหลเข้าสู่ชีวิตของท่าน โชคลาภจะเปิดออก เส้นทางแห่งความสำเร็จจะชัดเจนขึ้น ท่านคือแม่เหล็กแห่งทรัพย์สิน คือผู้ดึงดูดความมั่งคั่งจากทุกทิศทาง
พลังจักรวาลอันยิ่งใหญ่กำลังโอบล้อมตัวคุณ ขอให้ร่างกายนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ขอให้จิตวิญญาณนี้เปล่งประกายแห่งบุญบารมี ขอให้ชื่อเสียงและเกียรติยศไหลเข้ามาเสริมบารมี ทุกถ้อยคำที่ออกจากปากจงเป็นถ้อยคำทอง ทุกย่างก้าวที่เดินไป จงเป็นเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง ทุกการกระทำที่ตั้งใจ จงกลายเป็นทรัพย์สินและสิริมงคล
โอม มหาลาภะโชคะชัยยะ โอมทรัพย์สมบัติจงมา โอมสิริมงคลไหลมาไม่สิ้นสุด จงเห็นภาพตนเองนั่งอยู่ท่ามกลางกองทองคำ จงเห็นมือของท่านเต็มไปด้วยเงินตรา จงเห็นบ้านของท่านสว่างไสวด้วยความร่ำรวย และรู้ไว้ว่านี่คือความจริงที่จักรวาลได้ประทานแล้ว
บัดนี้ เสียงสวดได้เสร็จสิ้น แต่พลังจักรวาลยังคงทำงานอยู่ พลังแห่งเงินทองยังคงไหลสู่ชีวิตคุณ พลังแห่งโชคลาภยังคงดึงดูดโอกาสมาไม่สิ้นสุด จงเก็บถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในใจ และทุกวันของคุณจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความสุข และสิริมงคล ขอจักรวาลอวยพรให้คุณร่ำรวย โชคดี และประสบความสำเร็จตลอดไป